สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทกลุ่มทองหล่อจำกัด เสนอ เจียดเวลาหาสุข
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมและพี่ไก่ Happiness Navigator ของเราครับ ตอนที่แล้วพูดถึงปาฏิหาริย์เอาไว้แล้วมียกตัวอย่างมา สอง ข้อนะครับที่ชัดเจน ข้อที่ สาม วันนี้ขอคุยแบบละเอียด ลุยเลยไหมครับ ปาฏิหาริย์เลยไหมครับ
ไปดูตอนที่แล้วก่อนดีไหมว่าพี่พูดไว้ว่าอะไรอืม
อ๋อ ครับ อ๋อผมอาจจะมีบางท่านยังไม่ได้ชม
ค่ะ
ครับหนึ่ง สองคืออะไรสามคืออะไรปาฏิหาริย์ครับเราจะกลับมาคุยกันต่อเชิญเลยครับ
ผลของการที่คนทำแล้วได้มีอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ย
ครับ
ก็จะมีหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นดำดินได้ทำคนหนึ่งให้เป็นสองคนได้
โอ้ โห
เดินในน้ำก็ได้
ครับ
อะไรก็ได้ไปโผล่ตรงไหนก็ได้
อันนี้ นี่คือเป็นเรื่องที่ได้ยินได้อ่านในหนังสือแต่
จริงเลยจริงเลยนี่อิทธิปาฏิหาริย์นะ
ถ้าไปยึดติดเกาะเกี่ยวกับ
เกาะเกี่ยว
อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี้
ก็จะเป็นการได้มาซึ่งลาภสักการะ
ครับ
แล้วก็จะติดไปหลายภพหลายชาติ
ครับ
ก็ไม่ยอมที่จะยอมปฏิบัติเพื่อทางพ้นทุกข์
แล้ว
อาเทศนาปาฏิหาริย์
ต่างกันยังไงครับกับ
อาเทศนาปาฏิหาริย์นี่เหมือนคล้ายๆกับรู้ใจคนนั่งอยู่พี่ก็รู้พี่อาคิดอะไร
โอ้
รู้หมดเลยว่าใครคิดอะไรตรงไหนมีการคิดจะทำอะไร
ครับ
ชอบชังอะไรรู้หมด
นี่วิชานี้มีอยู่จริง
เขาเรียกวิชาแม่มด
วิชาอ๋อ
มีอยู่จริง
ส่วนข้อที่สามเมื่อกี้แต่แต่นิดนึง
คือคำสั่งสอนทั้งหลายทั้งปวง
นั่นเป็นสิ่งดี
เป็นสิ่งดี
เป็นสิ่งที่ควรจะน้อมนำและปฏิบัติ
ควรจะน้อมนำมาปฏิบัติเพื่อที่เราจะได้ประโยชน์ที่ใหญ่กว่า
ครับ ครับ
คือประโยชน์ที่ถ้าเรายังอยู่
ครับ
เราก็ไม่ต้องติดกับลาภสักการะมากก็ไม่ทุกข์มาก
ครับ แล้วนี่บอกว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่แท้จริงได้ไหมแบบที่สาม
เป็นปาฏิหาริย์ที่แท้จริงเพราะปฏิบัติและได้ผล
ครับ ที่เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์หมายถึงว่า
รู้ตามคำสั่งสอน
ครับ
แล้วนำไปปฏิบัติ
แล้วจะเกิดปาฏิหาริย์ไงนะ
ปาฏิหาริย์ก็คือยิ่งใหญ่กว่าอิทธิปาฏิหาริย์กับอาเทศนาปาฏิหาริย์ไง
ครับ
คือสามารถที่จะมีอย่างนั้นอย่างนั้นที่เขาเป็นกันเนี่ยก็เป็นได้
อืม ฮะ ครับ
แต่เรารู้ว่ามันเป็นทางไม่พ้นทุกข์เลยไป
ครับแล้วเราก็ไม่ไปยึด
เราไม่ยึดเราก็ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก
ครับ ครับ
หรือไม่ต้องไปอบาย
เราจะทำไงถึงจะไม่หลงไปกับอิทธิกับ
อาเทศนาปาฏิหาริย์
อาเทศนะปาฏิหาริย์
ก็ต้องศึกษาให้เข้าใจ
ครับ
ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นแค่เพียงทางผ่าน
ครับ
มันให้ประโยชน์กับเราก็จริงแต่ให้ประโยชน์กับความโลภ ที่เราอยากมีอยากได้
ครับ
ความโลภนั้นก็เป็นกรรมใหม่ที่เราก่อขึ้นมาก็ต้องชดใช้
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้นอนุสาสนีปาฏิหาริย์เนี่ยทำแล้วได้เลย
อืม ครับ ครับ
ได้ผลเลยทำเดี๋ยวนี้โกรธเดี๋ยวนี้แล้วก็ไม่โกรธซะเดี๋ยวนี้ได้ผลเลย
ครับ
มีเมตตาเดี๋ยวนี้สุขใจเดี๋ยวนี้ได้ผลเลยมีความอิ่มเอมกับการที่ให้ทานได้เลยเดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวนี้ก็สุขเดี๋ยวนี้ รักษาศีลรักษาเดี๋ยวนี้มีความสุขเดี๋ยวนี้อิ่มใจเดี๋ยวนี้ทำไมไม่ทำ
ครับ
ผมฟังมาสองปีไม่เคยซ้ำเลยนะครับแต่ลงสุดท้ายแล้วเรื่องเดียวกันคือทำไงให้มีสติกลับบ้าน อาจารย์จะสอนให้พวกเราเป็นคน ธรรมดาไม่ใช่เทวดา แล้วธรรมะไม่ต้องจด แล้วก็ไม่ต้องจำ แล้วก็อย่าถามให้คนข้างๆฟังเท่าไหร่เอาเท่านั้น เอาเท่าที่หูได้ยินแล้วก็เปิดใจฟังเท่านั้นพอ
พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถึงพร้อมด้วยพระคุณคือภควา ทรงเป็นผู้จำแนกธรรมทรงมีอิสริยะความเป็นใหญ่มียศเกียรติยศชื่อเสียงทรงมีธรรมะคือโลกุตระธรรมเก้าสิรีคือพระสรีระวนะอันประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะสามสิบสอง กามะยามทรงประสงค์สิ่งใด ในอันเป็นประโยชน์แก่เวไนยสัตว์ก็ทรงสำเร็จในสิ่งนั้นและปยัตตะทรงมีความเพียร สั่งสอนเวไนยสัตว์ ตลอดสี่สิบห้าพรรษา
การที่ ท่านอาจารย์ได้กรุณาชี้แนะสอนเราให้เจริญสติปัฏฐานให้เป็นนั้น ถือเป็นวิชาที่ทำให้เราเข้าใจวิธีการที่เราจะใช้ชีวิตต่อไป ดิฉันต้องขอกราบอนุโมทนากับทุกท่าน ที่นำตัวเองเข้ามาได้ยินได้ฟัง เข้ามารับการศึกษา แม้จะเป็นการฟัง เป็นการฟังในลักษณะของฟังเพื่อให้เกิดสุตตมยปัญญาก็ตาม
ของฟรีไม่มีในโลก แต่ธรรมะดีๆที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย เรามีให้โดยไม่หวังผลตอบแทน โครงการธรรมศึกษาและปฏิบัติโดย Benz Thonglor
กลับมาคุยกันต่อครับ ปาฏิหาริย์ประเภทที่สาม อนุสาสนีปาฏิหาริย์ซึ่งพี่ไก่บอกว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่ดีและควรยึดถือเอาไว้ ครับ
ก็เป็นหลักการของพระพุทธศาสนา
ครับ
นะคะ มีอยู่ถึงตั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนนะ
ครับ
แล้วก็เป็นคำสอนที่แยกออกมานะคะเป็นเรื่องของพระวินัย
ครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์
ครับ
พระสูตร สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์
ครับ
แล้วก็พระอภิธรรม สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์
แล้วเมื่อไหร่จะเรียนจบล่ะครับพี่ไก่
ก็ไม่ต้องจบ เรียนเพื่อรู้
ครับ
เวลาเรียนเพื่อรู้เนี่ยไม่ต้องเรียนจบ เพราะไม่ต้องมีปริญญา
อ๋อ
แต่ปริญญาของพระพุทธเจ้าเนี่ย
คือ
เรียนรู้แล้วนำไปปฏิบัติ สำเร็จขั้นไหน ขั้นนั้นก็เป็นปริญญาของผู้ที่สำเร็จ
อ๋ออ๋อ
อือฮึเพราะฉะนั้นก็ไม่มีการเรียนจบจบ
เรียนเท่าไหร่ปฏิบัติเท่าไหร่ได้เท่านั้น
ค่ะ จบเมื่อ ได้บรรลุพระโสดาบันเป็นพระอริยบุคคลขั้นแรก
ครับ อ๋อ
เมื่อได้เป็นพระสกทาคามีเป็นพระอริยบุคคล
ครับ ครับ
ลำดับ ต่อมาสูงขึ้นนะคะเป็นพระอนาคามี
ครับ
หมดกิเลส
คือ ครับ
บางส่วนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยลอยบุญลอยบาปไปแล้วเนี่ยนะคะ และที่สุดคือหมดจดจากกิเลส สำเร็จเป็นพระอรหันต์
ครับ ซึ่งจะพบชาติไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้แต่ต้องเดิน
อืม
เดินก็อย่างที่บอกเมื่อคราวที่แล้วที่พี่พูดไว้ว่า
ครับ
ปฏิบัติศึกษาให้เข้าใจและปฏิบัติ ก็จะได้ไปตามขั้นตอน
ครับ
จะเอาแค่ทานเอาแค่รวยก็ได้ จะเอามีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายก็ถือศีลให้มันเยอะๆ จะเอาว่าไม่ต้องกลับมาเกิดอีก หรือการันตีว่าชีวิตเราไม่ลงอบาย
ครับ
ก็ศึกษาให้เข้าใจแล้วก็เจริญสติปัฏฐานซะนะคะ
ครับ แต่ที่เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์หมายถึงว่า
รู้ตามคำสั่งสอน
ครับ
และนำไปปฏิบัติ
แล้วจะเกิดปาฏิหาริย์เนี่ยนะ
ปาฏิหาริย์ก็คือยิ่งใหญ่กว่าอิทธิปาฏิหาริย์กับอาเทศนาปาฏิหาริย์ไง
ครับ
คือสามารถที่จะมีอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะที่เขาเป็นกันเนี่ยก็เป็นได้
อืม ฮะ ครับ
แต่เรารู้ว่ามันเป็นทางไม่พ้นทุกข์เลยไป
ครับแล้วเราก็ไม่ไปยึด
เราไม่ยึดเราก็ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก
ครับ ครับ
หรือไม่ต้องไปอบายแต่สองปาฏิหาริย์แรกเนี่ยไม่ได้ประกัน
ครับ อืม
อาจจะเป็นมิจฉาทิฏฐิ และเราลงอบาย
ครับ
ไม่มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหลายภพชาติก็ได้
ครับอืม
เพราะฉะนั้นจึงมีคุณค่ามหาศาล
ครับ
ทีนี้ อยากจะเล่านะ อันเนี้ยพี่แอดไม่ถามไปเลยอยากเล่า
ว่าอะไรฮะ อันไหนฮะ
พระที่พระภิกษุที่ท่านไม่เข้าใจนะ
ครับ
ว่าจริงๆไม่ได้รู้หลักการของพุทธศาสนาแล้วเข้าไปบวชเนี่ยนะคะ ท่านก็มีฤทธิ์อย่างนี้ไง ปฏิบัติไปก็มีฤทธิ์เก่งด้วยนะ
ครับ
มีสมาธินี่ก็สามารถที่จะ เข้าสมาธิเหาะเหินเดินอากาศได้
ครับ
ก็เกิดมีความสงสัยขึ้นมาว่าที่เราเคยพูดกันไป สองสาม ตอนที่แล้วว่า สภาวะปรมัตถ์เนี่ยก็คือธาตุดินน้ำลมไฟ พระภิกษุองค์นี้ก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่า อยากรู้จักโลกอ่ะ อยากรู้ให้มันทั่วโลกทั่วจักรวาลนะ
ครับ
ก็บอกว่าโลกเนี่ยเกิดจากดินน้ำลมไฟ ทั้งจักรวาลนี่ประกอบมาจากดินน้ำลมไฟ ก็อยากจะรู้ว่าอ้าวแล้วดินน้ำลมไฟเนี่ย ไปจบอยู่ที่ไหน
อืม
พอเข้าสมาธิที่ที่พี่บอกจะหลงเนี่ยหลงตรงนี้
ครับ
ก็เห็นทางที่จะไปเทวโลกได้
ครับคือเหาะเหินเดินอากาศไปบนสวรรค์นรกอะไรได้เงี้ย
ด้วยความเข้าใจว่าจริงๆเนี่ยเทวดายิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน
ครับ
พรหมนี่ยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน
ครับ
แทนที่จะถามพระพุทธองค์อยู่ใกล้ๆกลับนั่งสมาธิแล้วไปถามเทวดา ว่าดินน้ำลมไฟเนี่ยจะไปจบ
อืม
สิ้นสุดณที่ไหน
ครับ
ไม่มีเหลือใช้คำว่าไม่มีเหลือณที่ไหน
ครับ
เทวดาก็เริ่มตั้งแต่ชั้นแรกๆชั้นจาตุมหาราชิกา
ครับ
ก็ไม่รู้
ตอบไม่ได้ฮะ
ตอบไม่ได้เพราะว่าจริงๆเนี่ยเทวดาที่ท่าน
ครับ
รู้ผิด ไม่ปฏิบัติธรรม
ก็มีอะฮะ
โอ้ยน้องชายพี่
<laughs> ไม่งั้นจะเป็นเทวดาได้ไงครับนึกว่าปฏิบัติจนสุดแล้วก็ไปเป็นเทวดา
เทวดาเนี่ยก็เหมือนคนน่ะ
ครับ
คนก็มีปฏิบัติไม่ปฏิบัติไง
ฮะ
ทำเสียงสูงแล้วเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เทวดาก็มีทั้งปฏิบัติและไม่ปฏิบัติไง
<laughs> ครับอืมเพราะฉะนั้นจะไปเจอเทวดาที่ไม่ปฏิบัติก็ตอบไม่ได้
เออ ไม่ปฏิบัติก็ตอบไม่ได้ก็เผอิญไม่เจอไงเพราะจริงๆอ่ะถ้าเทวดาที่ท่านปฏิบัติท่านคงคงไม่มาอยากจะตอบพระภิกษุรูปนี้หรอก
ครับ ฮะ อ๋อ อาจจะหนีไป
อาจจะหนีไปเพราะว่าเออนี่ไม่รู้จักศึกษาหาความรู้นะ
<laughs> ครับ อืม ครับ
มาถามอะไรฉันนี่เราพูดเองหมด
ครับ
ก็ให้ไปถามหัวหน้าเทวดา
ครับ
ชั้นจาตุเนี่ยก็ไม่รู้
อืม
ก็บอกว่าเลื่อนไปอีกชั้นหนึ่ง
เลื่อนไปอีกชั้นหนึ่งไหมฮะ ครับ
ก็ไม่รู้
ตอบไม่ได้อีก
ก็ไปถามหัวหน้าอีกชั้นหนึ่ง ก็ไม่รู้
ครับ
ชั้นดาวดึงส์นั่นแหละพูดถึงนะเดี๋ยวพี่จะพลาดซะเพราะพี่ไม่ค่อยจำชั้นเพราะว่าไม่อยากจะขึ้นไปนะ
ฮะ ครับ
ถ้าเกิดได้ก็อยากจะเกิดเป็นคนซะอีก
ครับ
เพื่อที่จะได้ปฏิบัติต่อไปก็เลื่อนขึ้นไปจนถึงชั้น ดุสิตชั้นปรนิมมิตวัตสวัตตีอะไรก็ว่าไป
ครับ
ถามจนที่สุดเทวดาแล้ว
ผลเป็นไงฮะ
ผลก็ ไม่มีใครรู้
โอ้
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
นะ ก็บอกให้ไปถาม ขึ้นไปชั้นพรหม อันนี้พี่โม้หรือเปล่าก็ไม่ทราบพี่อาจจะเคยได้ยินหรือพี่ไม่เคยหรือหรือพี่คิดเองก็ไม่ทราบฟุ้งซ่านหรือเปล่าก็ไม่ทราบ พรหมกับเทวดาก็ก็ เป็นชั้นคนละชั้นก็จริงแต่ก็มีการไปมาหาสู่ก็รู้กันอยู่ว่าจะมีอีกชั้นหนึ่งเลยขึ้นไปอีกกี่ชั้นก็ว่าไป
ครับ
ก็ขึ้นไปถามพระพรหมก็ไม่รู้ จนในที่สุดโน้นขึ้นไปถึงท้าวมหาพรหมเห็นไหมเทวดาเขายังมีความเข้าใจผิด
อืม
คิดว่า ท้าวมหาพรหมเนี่ย เป็นผู้ที่รู้แจ้งโลก
ครับ
เป็นผู้ที่สร้างโลกสร้างจักรวาลเป็นคนที่สร้าง ผู้หญิงผู้ชายต้นไม้เทวดาฟ้าดินทั้งหลาย
อืม งั้นคุณจะตอบคำถามนี้ได้
น่าจะตอบได้
ผลเป็นไงครับ
ผลก็คือพอขึ้นไปถาม จำไม่ได้แล้วนะตรงนี้ท้าวมหาพรหมท่านก็ตอบว่าเราเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่
อืม
เราเป็นผู้รู้แจ้งโลกเราเป็นผู้สร้างดินพระอาทิตย์พระจันทร์เราเป็นคนที่สร้างนู่นวันนี้
ครับ
พระภิกษุองค์นี้ก็ถามไม่ใช่ อาตมาภาพถามว่าดินน้ำลมไฟเนี่ยจะไปจบไม่มีส่วนเหลือณที่แห่งใด
ครับ
ถามเป็นครั้งที่สองท่านก็ตอบใหม่บอกว่าเราเป็นผู้แจ้งโลกเราเป็นผู้ที่สร้างพระอาทิตย์พระจันทร์
อืม ตอบไม่ตรงคำถามอีกแล้ว
ถามไม่ตรงคำตอบหรือตอบไม่ตรงคำถามก็ไม่ทราบเนี่ย
เอาถามไม่ตรงคำตอบ <laughs> อะไรสักอย่างหนึ่ง
อะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็ถามจนเป็นครั้งที่สาม
ครับ
ท่านก็ยังตอบอย่างเดิม
อ่า
ในที่สุดไม่รู้ใครอึดอัดไม่ทราบพระภิกษุอึดอัดหรือท่านท้าวมหาพรหมอึดอัดก็จับแขนพระภิกษุ
ครับ
ไป
ไปไหนฮะ
ไปไหนก็ไม่รู้แอบแอบ
ครับ
ไปในที่ที่ไม่มีใครเห็น
อืมอาจจะเข้า
ไม่มีใครสามารถจะเห็นได้
ซอกตึก
ซอกตึกอ่าซอกอวกาศ
แอบเสาหรืออะไร
เอออะไรอย่างเงี้ยบอกว่า
ครับแล้วบอกว่า
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เอาเลยฮะ สุดท้ายไปขึ้นสวรรค์ชั้นสูงสุดก็ตอบไม่ได้
เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ท่านไปถามต่อหน้าเนี่ย
อ่า ครับ
ซึ่งทั้งเทวดาทั้งพรหมเนี่ย
นั่งอยู่เต็มเลย
นั่งอยู่เต็มท่านก็รู้อยู่ว่าเราเป็นผู้สร้างโลก
อ่า
แล้วเล่นไปถามต่อหน้าแล้วจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ครับ นี่ไปถามจุดจบของ
ไปถามจุดจบ
สิ่งที่เราสร้าง
แต่ก็ยังดี
ครับ
ที่ท้าวมหาพรหมท่านยังรู้ว่าจริงๆควรที่จะไปถามผู้รู้พระองค์ใด
ใครครับพระองค์ไหนครับ
ท่านทำผิดแล้วรู้ไหมพูดกับพระภิกษุ
ครับ
ท่านทำผิดมหันต์แล้วรู้ไหม
ยังไงครับ
ท่านมาถามเราเนี่ยทั้งๆที่ พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลก
อ๋อทำไมไม่ไปถาม
เป็นผู้รู้แจ้งโลก
อ๋อ
เป็นผู้ที่มีสัพพัญญุตญาณรู้ทั่ว
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่เปิดเผยธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ย
อืม
ให้มันง่ายท่านทำผิดแล้วรู้ไหม
ครับ
กลับไปถาม
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ไงพี่แอด
ว่า
ว่าเวลาเราไม่รู้อะไรเนี่ยเราจะไปหา
ครับ
จากที่ที่มันไกลๆตัวทั้งหลาย
คือใกล้เกลือกินด่าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาจะศึกษาธรรมะเนี่ยเขาให้ย้อนกลับมาดูตัวไง
ครับ
ศึกษาที่ตัวเอง
อ๋อ ครับ
เราไม่ได้เล่าเป็นนิทานตลกอะไรหรอกเราก็จะอยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นว่าการที่เราจะเข้าใจ
อืม ครับ
แล้วรู้ว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์เนี่ยมีประโยชน์ยังไงเนี่ยนะเราก็ต้องเข้าใจฟังพระสูตรนี้
ครับ
ก็จะเห็นว่าแม้ พระภิกษุซึ่งบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา
ครับ
ก็ยังมีความเข้าใจผิดเห็นผิดไปได้
อืม แต่ต่อครับต่อแล้วพอลงมาเจอพระพุทธเจ้าไงต่อแม่อยากฟังคำตอบ
แหม จริงๆนะ อยากจะเป็นเด็กชายแอดเสียจริงๆเลย
<laughs> อยากฟังคำตอบวันนี้ฮะ
ฟังแบบนิทาน จริงๆแล้วมันไม่ใช่นิทานหรอกนะเพราะพระพระพุทธองค์เป็นผู้ที่ทรงกล่าวเรื่องนี้
ครับ
ก็กลับลงมาก็มาทูลถามพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงตอบว่าอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบด้วย
ไม่ตอบ
ดินน้ำลมไฟจะสิ้นสุดที่ตรงไหน แห่งใด
ไม่มีส่วนเหลือพระพุทธองค์ทรงไม่ตอบแต่พระพุทธองค์บอกว่าคำถามไม่ตรงคำตอบ
ไม่มีส่วนเหลือ ครับ อ้าว ครับ
คำถามบางอย่างเนี่ยนะมันไม่สมบูรณ์ในตัวไง
แปลว่าอะไรฮะ ทำไมครับคำถามนี้ผมก็ไม่เห็นว่าจะ
คำถามมันไม่สมบูรณ์ในตัวเพราะว่าที่จริงเนี่ยพระพุทธองค์ท่านหักมุมเลย
ครับ
ซึ่งอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยใช้ชีวิตหักมุมอย่างนี้มั่ง
อืม
ท่านบอกว่าสิ่งที่ท่านถามเนี่ย ไม่ควรจะถาม
ทำไมครับ
ว่าดินน้ำลมไฟเนี่ยไปสิ้นสุดณที่แห่งใดโดยไม่มีส่วนเหลือ แต่ท่านควรจะถามว่าดินน้ำลมไฟตั้งอยู่ไม่ได้ณที่ใด งงละสิงงงงงงสิงง
งงเป็นสามเท่า
งงเป็นสามเท่า
ต่างกันยังไงฮะ
คำถามไม่ตรงคำตอบ
ครับต่างกันคำถามทั้งสองอันต่างกันยังไงฮะ
คำถามไม่สมบูรณ์ในตัว เพราะว่าจริงๆถ้าศึกษา
ครับ
อนุสาสนีปาฏิหาริย์อย่างแจ่มชัด
ครับ
ก็จะรู้หลักการของปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตาที่พี่เคยพูดไปแล้ว
ครับ
ในเมื่อเราไปถามจุดสิ้นสุด ของสิ่งหนึ่ง มันก็จะไม่มีทางที่จะได้คำตอบที่เป็นที่สุด เพราะเมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับ มีเกิดแล้วก็ต้องมีดับหน้าที่แห่งใดแห่งหนึ่งนี่เป็นความคิดของ คนธรรมดาทั่วไป
ครับ
แต่ถ้าเราศึกษาตามพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าสอนว่า จะต้องไม่ให้กิเลสเกิดขึ้น
ครับ
มันก็ไม่ต้องมาเกิดมาดับกัน
อืม
ทำอย่างไรให้กิเลสไม่เกิดขึ้นก็ปฏิบัติธรรมะไว้
ครับ
นิพพานก็อยู่ตรงนั้นแหละ ตรงที่กิเลสตัณหาอุปาทานเกิดขึ้นไม่ได้ ดินน้ำลมไฟเนี่ยก็เกิดขึ้นจากกิเลสตัณหาอุปาทาน
อื ม ครับ
นามเนี่ย กิเลสตัณหาอุปาทานเนี่ยทำให้เกิดรูป
ครับ
ทำให้เกิดดินน้ำลมไฟ
ครับ
ก็ที่พี่เคยพูดไว้ตั้งหลายเทปแล้วไงล่ะว่าจริงๆแล้วนามเนี่ยจิตเนี่ยทำให้เกิดรูปขึ้นมา
ครับ
เป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดรูปขึ้นมาพลังงานดีก็เกิดรูปดีๆนวลนวลละมุนละม่อมพลังงานไม่ดีก็แข็งแข็ง
ครับ
ก็เกิดโลกเกิดจักรวาลขึ้นมาตามที่เราเคยคุยกันไปนานแล้วนั่นแหละ
โอ้นานมาก ครับ
นั่นแหละจ้ะเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้กิเลสตัณหาอุปาทานเกิดขึ้นต้องไม่ให้ เกิดความโลภโมโทสัน
ครับ
ไม่ให้เกิดโทสะ
ครับ
ไม่ให้เกิดโมหะก็ต้องเอาอวิชชาไอ้ตัวนี้ออกไป
ครับ
สร้างวิชาขึ้นมาก็คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นแจ้งแก่ใจเรา
ครับ ครับ
เราก็ไม่ต้องเหาะไปจนถึงพรหมโลก
อืม
อย่างนี้
แล้วถ้าคำตอบที่พระองค์ท่านตอบล่ะครับ
ก็คือการ
ดินน้ำลมไฟตั้งอยู่ไม่ได้
ตั้งอยู่ไม่ได้ในที่ใดนิพพานก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ในที่ใด ครับ
ดินน้ำลมไฟตั้งอยู่ไม่ได้ในที่ที่ไม่มีกิเลสตัณหาอุปาทาน
อื
ไม่มีการยึด
ม ครับ
ว่าเป็นเรา
ครับ
มีแต่สภาวะที่เกิดขึ้นแล้วเราไม่ยึดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือตั้งอยู่ไม่ได้
ครับ ครับ อืมเพราะไม่มี
ไม่มีเหตุให้เกิดอะไรขึ้นไม่ดับ
ก็ ไม่ดับไม่ตั้งอยู่
อืม ไม่ตั้งอยู่ไม่ดับไป
แต่ถ้าถามว่าดินน้ำลมไฟ สิ้นสุดที่ใด
มันเป็นคำถามที่คำตอบมันไม่สิ้นสุด
เพราะ
เพราะว่ามันไม่ได้ถามด้วยปัญญา
ถ้ายังเกิดอยู่ อ่า
แต่ถ้ารู้มีปัญญาทาง
ครับ
ทางพระพุทธศาสนาเสียหน่อย
ครับ
ก็จะไม่ถามแบบนี้
อื
ใช่ไหมคะ
ม ครับ
ก็จะถามว่าตั้งอยู่ไม่ได้ในที่ใดก็ตั้งอยู่ไม่ได้ในที่ที่ไม่มี
ครับ
ตัณหาอุปาทาน ตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีการปรุงแต่งสังขารให้มันเกิดขึ้น
ครับ
สังขารคือการปรุงแต่ง
อืม ครับ
ก็เป็นโลกที่ไม่มีการปรุงแต่ง
ครับ
ก็ไม่มีโลก
ครับ
เมื่อไหร่ที่เราลืมตา แล้วเราเห็น ว่าเป็นโน่นเป็นนี่ โลกก็มีทันที
อืม
เมื่อไหร่เราลืมตาแล้วเราก็เห็นว่านี่ก็ของเรา นั่นก็ของเรา โลกของเราก็มาทันทีแต่เมื่อไหร่
ครับแล้วก็จะไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหม
ก็ไม่มีที่สุดที่สิ้นสุดแต่เมื่อไหร่มีกิเลสตลอดเวลาแต่ถ้าเราลืมตาขึ้นมา
ครับ เพราะว่ามันมีกิเลสมีอะไรต่างๆครับ
เห็นก็สักแต่ว่าเห็น ก็จะค่อยๆลดละเลิกไป
ครับอืม
กุศลก็เจริญขึ้น เจริญขึ้นอืม
ครับ อืม โหฟังมาถึงตรงนี้นะครับปาฏิหาริย์ที่เราพูดมาตั้งแต่ตอนที่แล้วจนมาถึงวันนี้สามอย่างเนี่ย
จ้ะ อืม
บางท่านพอพูดคำว่าปาฏิหาริย์จะนึกถึงแต่สองอย่างแรกหมดเลย
อืม
ไม่ได้นึกถึง
ทั้งๆที่อนุสาสนีปาฏิหาริย์เนี่ยเป็นหลักการของพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
และเป็นเรื่องที่พุทธศาสนิกชนต้องรู้เป็นอันดับแรกๆ
โอ้โห
แต่เราเนี่ยไปคว้าอิทธิปาฏิหาริย์ก่อน
แต่ ตอนนี้รู้เป็นอันดับท้ายๆอยู่เลยนะตอนนี้
ใช่เพราะว่า
ครับ เราจะหลงไปกับสองอย่างแรกก่อนเลยนะอ่านใจคนโอ้โหดำดิน
มันน่าหลงเนี่ย ก็เราพูดกันอยู่เนี่ยสองคนพูดกันอยู่เนี่ยนะจ๊ะ
เดินบนน้ำเหาะเหิน ครับ
คนได้ยินเราเขาก็จะเข้าใจ
ครับ
คนไม่ได้ยินเราเขาก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่
ครับ
ถ้าเราไม่มาศึกษาธรรมะ เราไม่มาเข้าใจ เราก็อาจจะหลงกับอิทธิปาฏิหาริย์ก็ได้
ครับ ครับ แต่ทีนี้ถ้าถามแบบ ง่ายๆเลยนะครับสองอย่างแรกน่าหลงเหลือเกิน แล้วจะทำไงถึงจะไม่หลงไปกับอิทธิกับ
อาเทศนาปาฏิหาริย์
อาเทศนะปาฏิหาริย์
ก็ต้องศึกษาให้เข้าใจ
ครับ
ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นแค่เพียงทางผ่าน
ครับ
มันให้ประโยชน์กับเราก็จริง แต่ให้ประโยชน์กับความโลภ ที่เราอยากมีอยากได้
ครับ
ความโลภนั้นก็เป็นกรรมใหม่ที่เราก่อขึ้นมา ก็ต้อง
ครับ
ชดใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
ไม่มีวันจบสิ้น
อืม ครับ
เบื่อหรือยัง
อืม
พอหรือยัง เห็นมาน่ะพอหรือยัง
ครับ
ได้ยินมาน่ะพอหรือยัง ดมกลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งน่ะ พอหรือยัง
คือวันหนึ่งถ้าเราบอกตัวเองได้ว่าพอ
อืม
ก็จะก้าวต่อไปแต่ถ้ายัง
ก็จะก้าวต่อไปถ้ายังก็เกิดต่อไป
ก็แสวงหาไปเรื่อย
พอเกิดก็ต้องมีแก่ แก่ก็ต้องมีเจ็บเจ็บก็ต้องมีตาย
ครับ
ก็เวียนอยู่อย่างนี้น่ะ
อืม
เบื่อหรือยัง
อื
ถ้ายังไม่เบื่อก็เชิญเถิดชาวไทย
ม อย่ามัวรับไร้
ลุ่มหลงก็ไปเถิดใช่ไหมคะอืม
<laughs> ฮะ โอ้ ครับ แม่คุยมาถึงตรงนี้เข้าใจอะไรหลายอย่างเพิ่มเติมเลยนะครับจากคำว่าปาฏิหาริย์คำเดียวแต่จริงๆแล้ว ความหมายแล้วก็ประเภทของปาฏิหาริย์มีอยู่ถึงสามอย่างด้วยกัน
อืม
จะเลือกแบบไหน
อืมซึ่งในปาฏิหาริย์สามอย่างนี้เนี่ยเป็นแค่เพียงหัวข้อใช่ไหม
โอ้ ครับ
อิทธิปาฏิหาริย์ก็แยกไปอีกตั้งเยอะแยะ
ครับ
อาเทศนาปาฏิหาริย์ก็แยกไปอีกเยอะแยะอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยอนุสาสนีปาฏิหาริย์เนี่ยทำแล้วได้เลย
ครับ อืม ครับ
ได้ผลเลยทำเดี๋ยวนี้โกรธเดี๋ยวนี้แล้วก็ไม่โกรธซะเดี๋ยวนี้ได้ผลเลย
ครับ
มีเมตตาเดี๋ยวนี้สุขใจเดี๋ยวนี้ได้ผลเลยมีความอิ่มเอมกับการที่ให้ทานได้เลยเดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวนี้ก็สุขเดี๋ยวนี้
ครับ
รักษาศีลรักษาเดี๋ยวนี้มีความสุขเดี๋ยวนี้อิ่มใจเดี๋ยวนี้ทำไมไม่ทำ
ครับ
ปฏิบัติถ้ายากหน่อยก็เอากระทานกับศีลซะก่อนก็ยังดีทำแล้วตัวเองก็มีความสุข
อืม ครับ ครับ
ทำไมไม่ทำ
อืม
จะไปทำของที่มันวนเวียนทำไมอืม
อืมนี่คำถามที่คุณไก่ทิ้งท้ายไว้ให้คุณผู้ชมแล้วกันนะครับส่วนท่านที่อยากจะปฏิบัติและสามารถเดินทางมาได้ที่ซอยทองหล่อก็ขอเชิญครับทุกเช้าวันอาทิตย์เก้าโมงถึงเที่ยงที่
ค่ะ
Benz Thonglor ครับเป็นการศึกษาและปฏิบัติธรรมะก็น่าที่จะเข้าใจได้ไม่ยากสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่มีพื้นฐานมาเลยหรือถ้ามีมาหรือว่าได้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องก็จะยิ่งดี
ก็เป็นประโยชน์ทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไป
นะครับ ครับ
และในภพชาติที่จะไม่ต้องมาบังเกิดอีกไม่มีภพไม่มีชาติ
ครับ หวังว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์จะเกิดแก่ท่าน
ค่ะก็ฝากไว้สำหรับอนุสาสนอนุศาสนาจารย์ทั้งหลาย
อะไรอย่างนี้นะปิดท้ายแบบนี้ อ๋อ
เอาไปสอนต่อนะ
ครับผมวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าผมและพี่ไก่ Happiness Navigator ของเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ